อยู่ที่เรื่องของตำรวจนะครับ อันนี้เป็นดาบตำรวจที่ตอนนี้ทั้งประเทศกำลังเอาใจช่วยอย่างที่สุดเลยนะครับสำหรับดาบต้าที่เป็นตำรวจทางหลวง แต่ว่าถูกรถชนขณะปฏิบัติหน้าที่ในช่วงสงกรานต์ซึ่งล่าสุดเนี่ยนะครับได้มีการนำส่งต่อมาที่โรงพยาบาลตำรวจ แล้ววันนี้ทางโรงพยาบาลตำรวจแถลงอาการล่าสุดนะครับ หลังจากที่ผ่าตัดรอบ 2 ไปเนี่ยสัญญาณชีพดีขึ้น มีสัญญาณของการหายใจได้เอง แต่อาการโดยรวมก็ยังวิกฤต ซึ่งตอนนี้ต้องเฝ้าระวังการบวมของสมองทุกชั่วโมง ซึ่งทางคณะแพทย์บอกว่าการบวมของสมองจะรุนแรงในช่วงประมาณอีก 4-5 วันนี่แหละนะฮะ ทางด้านพันตำรวจเอกบัญชาชีวอิสระกุลกลุ่มงานเวชศาสตร์ฉุกเฉินโรงพยาบาลตำรวจ ได้เปิดเผยอาการของดาบตำรวจปิยนันท์ศรีเสื้อหรือว่าดาบต้าอายุ 39 ปีตำรวจทางหลวงที่ท่านได้รับบาดเจ็บสาหัสจากการถูกรถยนต์ชนขณะปฏิบัติหน้าที่ และได้นำตัวมารักษาต่อที่โรงพยาบาลตำรวจถึงโรงพยาบาลตำรวจเมื่อวานนี้นะครับ คือหลังจากที่ได้ผ่าตัดรอบที่ 2 เป็นการเปิดกะโหลกศีรษะข้างซ้าย แล้วก็ตัดเนื้อสมองส่วนหน้าบางส่วนออก ขณะนี้ผู้ป่วยกำลังได้รับการดูแลอย่างใกล้ชิดในหอผู้ป่วยวิกฤต ซึ่งโดยรวมเนี่ยอาการคงที่สัญญาณชีพมีแนวโน้มดีขึ้นนะครับ แต่อาการทางระบบประสาทเนี่ยยังไม่เปลี่ยนแปลง ยังต้องเฝ้าระวังการบวมของสมอง ซึ่งจะรุนแรงขึ้นในอีก 4-5 วัน ทั้งนี้ยังไม่จำเป็นต้องผ่าตัดรอบ 3 ครับ แต่ว่าหลังจากนี้ต้องเฝ้าระวังภาวะแทรกซ้อนอื่นๆ อย่างใกล้ชิดทุกชั่วโมงครับ
หลังผ่าตัดสัญญาณชีพต่างๆคงที่นะครับ แล้วก็ ตอนนี้เริ่มมีการตอบสนองบางอย่างที่เป็นสัญญาณที่ดี คือมีการหายใจเองบ้างนะครับ แล้วก็ความดันทุกอย่างปกติ สามารถถอดยาที่ช่วยกระตุ้นความดันออกได้นะครับ แต่ว่าโดยรวมอาการยังถือว่าหนักมาก แล้วก็วิกฤตอยู่ แล้วก็ยังต้องเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดครับ
ทางด้านพันตำรวจโทปัญชรัตน์ปริชาหาร กลุ่มงานตาโรงพยาบาลตำรวจเปิดเผยเรื่องของการมองเห็นนะครับ ลูกตาทั้งสองข้างเนี่ยได้รับความเสียหาย ดวงตาข้างขวาต้องผ่าตัดครับ แต่ปัญหาคือตอนนี้ยังไม่สามารถผ่าตัดระยะยาวได้ ต้องรอผ่าตัดสมองให้กลับมาหายเป็นปกติ รวมทั้งรอให้สัญญาณชีพคงที่ก่อน ในขณะที่พลตำรวจโททวีสิน เวชวิธานนายแพทย์ใหญ่ยอมรับว่าอาการโดยรวมของดาบต้ายังหนักนะครับ แต่ยืนยันว่าทางโรงพยาบาลตำรวจมีศักยภาพเพียงพอ และจะรักษาอย่างดีที่สุด ส่วนระยะเวลาในการรักษาจะนานขนาดไหนยังไม่สามารถให้คำตอบได้ ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนที่ต้องดูแลแล้วก็รักษาไปตามอาการอย่างใกล้ชิดครับ